มือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทจะพาทัวร์ดูสวนคุณน้าหนึ่งวันนะคะ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่มีพี่ๆหลายๆคนเลยนะคะทักเข้ามาถามว่าเวลาไปซื้อผักไปตลาดไปที่ไหนกันนะคะ นี่เลยจ้ะก็คือตลาดสวนครัวของเราเลยนะคะ ผักทุกอย่างของกินทุกอย่างที่อยู่ในสวนนี้นะคะ คุณน้าปลูกเองทั้งหมดเลยจ้า จะเป็นผักปลอดสารทั้งหมดเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นเผือกจ้า ส่วนกล้วยก็ใกล้ได้กินแล้วนะคะ อยู่บนดอยนะคะ หลังฤดูเก็บเกี่ยวชาวบ้านบอกว่าไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็เลยปลูกผักสวนครัวบ้างนะคะ หรือว่าทอผ้าบ้างประมาณนี้เลยจ้า คือไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมไม่ได้ซื้อผัก ทำไมไม่ได้ไปตลาดนะคะ นี่เลยจ้า ผลไม้เราก็มีนะคะ ต้นอะโวคาโดค่ะ ส่วนมะละกอก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เอาไปทำส้มตำบ่อยมาก ทุกคนชอบกินมากๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้ผักตามที่ต้องการแล้วนะคะ ไปเก็บมะละต่อเลยจ้ะ ทุกคนอยากกินมาก เวลานี้นะคะ เปรี้ยวปากมากเลยค่ะ หวานๆเปรี้ยวๆไปเลยจ้า แล้วนี่ก็จะเป็นหละคือหละที่ไว้ห่อข้าวนะคะ เข้าสวนทีได้ของกินหลายอย่างเลยจ้า อยากให้ทำเมนูอะไรคอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ เวลาอยู่บนดอยนะคะ อยู่ง่ายกินง่ายแบบนี้เลยจ้ะ เมนูทุกเมนูไม่จำเป็นต้องครบสดนะคะ ขอแค่กินอร่อยอิ่ม แล้วก็อยู่แล้วสบายใจก็พอจ้า จะมีใครบ้างไหมเนาะที่ชอบวิถีชีวิตบ้านๆ อยู่ง่ายกินง่ายแบบนี้ คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ